สวีดัสสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้จีจีก็อยู่ที่ อวันออนไลน์นะ กับเกมสาวถ้ำเหมือนเดิมเลย แต่วันนี้เอาใจสายปั่นหน่อยกับโปรรับ สิบ ฟรีสปินฟรีนะ เข้าเกมแล้วเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าไอ้สิบ ฟรีสปินที่ได้มาฟรีๆมันจะแตกดีเหมือนฟรีสปินทั่วไปไหม ทุกคนเข้ามาก็เป็นหน้านี้เลยอะ่ะ คือเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะ มาลุ้นก่อนค่อยว่ากันว่ามันจะฟรีเกมหรือฟรีเกลือนะ แต่เอาจริงๆอ่ะจีจีก็กังวลว่ามันอาจจะฟรีเกลือมากกว่า แต่มันก็น่าลุ้นอะเนาะของฟรีอะ เออ เอ้า เอ้า เออ มันก็แตกดีนะ จังหวะเนี้ยต้องจ่ายต่อแล้วปะ จะหน้าเทาอ่ะ หรือหน้าเขียวอ่ะ ก็ขอให้มาเหอะ จีจีอ่ะ ขอนะ อืมพันเจ็ดยี่สิบแปดบาทแล้ว อ่ะ super mega สี่พันเจ็ดแปดสิบแปด อ่ะ มันก็เริ่มมันก็ปังอยู่นะ อวันออนไลน์อ่ะ เขากำลังตีเรื่องการแตกขนาดเนี้ย เกมเนี้ยเอาเรื่องนะ แต่บอกเลยว่าลูกรักจีจีเลย เออ อ่ะ อีกสามหมุน แต่ตะเกียแตกสี่พันอ่ะ ก็ว่าสุดแล้วนะ อืม นี่คูณยี่สิบแล้วอ่ะ จังหวะนี้จีจีจะลำแล้วจริงๆนะ อ่ะ มาลุ้นกันต่อเนาะ อ่ะ ต่อไปเจมาเถอะ ขอให้เจมา เจมาจริงๆด้วย แล้วเคจะมาไหม เคมา เออ มานะ คูณยี่สิบหก ได้หกร้อยยี่สิบสี่บาท เออ ก็ถือว่าไม่น้อยนะ กับของฟรีเนี่ย โห super mega ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบแปด บาทเลย เงินรางวัลรวมของเรา หมื่นเก้า แต่เต็มข้อล่อเต็มแข้งแบบนี้นะทุกคน